สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้น ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสี่จุดสองศูนย์สี่ ถึง สามสิบสี่จุดสี่สี่ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสูงขึ้นจากวันก่อนหน้าระหว่างบริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสามศูนย์ ถึง สองพันหกร้อยหกสิบหกจุดสามสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและแรงหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามาอีกครั้ง จากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างรัสเซียยูเครน หลังรัสเซียนะคะได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนครั้งใหญ่เป็นครั้งที่สองในเดือนพฤศจิกายน ท่ามกลางความเชื่อมั่นที่เพิ่มมากขึ้นต่อคาดการณ์ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนธันวาคม ขณะที่นักลงทุนให้น้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนธันวาคม ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลง หลังการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐมีแนวโน้มตึงตัว อาจกระตุ้นให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป อย่างไรก็ดีนะคะยังคงแนะนำให้ติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์และสงครามการค้ารอบใหม่ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างราคาของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ สิบ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขาย สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ ขาย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบเก้า ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ